ไฮไฮ สวัสดี วันนี้ เราจะไปเที่ยวกันนะ แต่ว่าเราวิ่งทางเส้น รังสิตนครนายกเนาะ เราจะแวะมาที่ร้านร้านหนึ่ง ชื่อว่า สวนป้าอิน เราเคยมาร้านนี้แล้ว เราก็ชอบมาก ทำไมถึงชอบ เพราะว่าร้านนี้มันเป็นร้านอาหาร เค้ก กาแฟ ทุกสิ่งอย่าง ที่สำคัญคือมีสวนตะบองเพชรด้วย แล้วเขาก็ขายตะบองเพชรด้วย เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราไปเจอกัน เรามาถึงแล้ว ร้านสวนป้าอิน ขับรถจากกรุงเทพมาประมาณชั่วโมงครึ่ง
อุ้ย รถถอยมา
ตื่นเต้นมากเลยอ่ะ ไม่ได้มาประมาณปีนึงอ่ะ ตอนนี้แบบ สวนเขาขยายด้วยอ่ะ แล้วก็ตอนที่เรามาครั้งที่แล้วร้านเขาทำด้วยนะ ร้านเขากำลังซ่อมแซมอยู่ เดี๋ยวเราเข้าไปดูว่าเป็นยังไงบ้าง แต่ก่อนอื่นเนี่ยโดนดักไว้ด้วย ตะบองเพชรข้างหน้านี่ก็อยากเดินดูเยอะๆแล้วอ่ะ เสมา
หางกระรอกใช่ไหม
ไม่ใช่
อ้าว
เนี่ยมีหนามทองอ่ะ ต้นนี้สีสวยมากๆ ใช่
หางตุ๊กแก
ม้าลาย นี่ที่สำคัญนะ ที่นี่เขามีต้นพาชีโพเดียมอ่ะ เนี่ย พอต้นมันใหญ่แล้วมันสวยมากเลยอ่ะ ที่บ้านเรายังเป็นน้องน้อยตัวเล็กๆ โหโมดูเพี้ยดิ แกดูเพี้ยดิ น่ากลัวมาก นี่ หนูยังไม่มีพันธุ์นี้อ่ะ
อ๋อเป็นเกลียวเลยนะ
ใช่ พันธุ์ที่เป็นเกลียวๆ ข้างในเขาก็จะมีแบบสวนตะบองเพชร หุ้ยเขามีคอปุดด้วยนะ คอปุดสวยเนาะ ในส่วนข้างหน้านี้เป็นร้านอาหารนะ แต่เดี๋ยวเราเดินดูตะบองเพชรก่อน โอ้ยโมนี่น่ารักจัง
บ้านเราไม่มีอันนี้
ใช่ โห แกดูเขาสามารถเลี้ยงหนามกระดาษได้ขนาดนี้เลย เดี๋ยวเราจะพาไปชมร้านเนาะ ตอนนี้เขาทำเสร็จแล้วสวยมากเลย ร่มรื่นมาก เฟิร์นเขาแบบ
ใช่
กลัวเลย พี่เมย์ชอบตุ๊กตาพวกนี้ เขาเดิน
อืม หรือนั่งฝั่งนู้น สวัสดีครับ
ร้านเนี้ยเขามีกาแฟมีเครื่องดื่มอะไรขนมพวกนี้ตั้งแต่ร้านเปิดตั้งแต่7 โมงแต่ถ้าเกิดจะเป็นอาหารเนี่ยต้องรอตอน9 โมงโชคดีที่เรามาถึงตอน8 โมงครึ่งเดินดูนู่นนี่นั่นสักพักหนึ่งก็ครัวเปิดพอดีวันนี้เราสั่งเป็นสปาเกตตี้นะ อันนี้เป็นสปาเกตตี้ซอสโหระพาน่ากินอ่ะ เบคอนเหนียวมากค่ะ <laughs> พี่พูดเลยว่า รสชาติดีแต่เบคอนเหนียวก็ไม่ผ่านนะ อันนี้เป็น เส้นหมึกดำ ชิมซอสก่อน อันนี้อร่อย ถ้าเข้มข้นอีกนิดนึงนะสุดยอดเลยแต่นี่ก็อร่อยแหละ ไปเดี๋ยวเรามากินมื้อเช้ากันเสร็จก่อนนะแล้วเดี๋ยวเราจะไปเที่ยวกันต่อ อิ่มน้ำสำราญแล้ว เดี๋ยวเราจะไปนครนายกกัน เดี๋ยวเราจะไปตามล่าหาชีสเค้กในตำนานกัน โอเคไหม ไป
อืม
จ๊ะเอ๋ ตอนนี้เราบอกไว้ว่าเราจะพาไปตามล่าหาชีสเค้กใช่ป่ะ แต่ว่าระหว่างก่อนจะไปถึงชีสเค้กเรามาแวะที่นี่ก่อน ที่นี่คือซุ้มไผ่ ที่เขาบอกว่าไม่ต้องไปถึงญี่ปุ่นเราก็มาเดินดูซุ้มไผ่ได้ ข้างหลังนี่คือไผ่ เดี๋ยวเราจะพาไปดูว่าทำไมเขาถึงบอกว่าเป็นซุ้มไผ่นะ เมื่อก่อนที่เรามา เขาไม่ได้ปิดตรงทางเข้าเราก็จะเห็นเป็นซุ้มไผ่ได้เลย แต่ว่าตอนนี้เขาเปลี่ยนให้มีร้านขายของของชาวบ้านด้วย เขาเปลี่ยนทางเข้าให้เป็นด้านข้างแทน เราก็จะต้องเดินผ่านร้านขายของชาวบ้านเป็นการบังคับไปไกลๆเนาะ และที่สำคัญก็คือเขาต้องมีจุดคัดกรองด้วยนะ ช่วงนี้โควิดยังระบาดอยู่ ทาดา และชื่ออย่างเป็นทางการของที่ซุ้มไผ่นี้นะคะ คือ วัดจุฬาภรณ์วนารามนั่นเอง อย่างที่เราบอกว่าปกติเนี่ยที่จอดรถจะอยู่ด้านนู้น แล้วเราก็จะเดินตรงเข้ามาที่ซุ้มไผ่ได้เลย แต่ว่าตอนนี้เขาเปลี่ยนจุดเนาะ เราต้องเดินไปด้านข้าง แต่นี่เราก็เดินย้อนกลับมาตรงต้นทางนี่แหละ เห็นไหม สวยงามมาก วันนี้โชคดีเรามาคนน้อย ปกติที่ผ่านมาเรามาเจอคนเยอะ เราก็จะเห็นซุ้มไผ่ ยาวไปจนถึงสุดทางนู้นเลย ข้างในก็เป็นพื้นที่บริเวณวัดนะ สวยเนาะ ข้างๆซุ้มไผ่เราจะมีร้าน Sweet Craving ขายไอติมซอฟต์เสิร์ฟลองไหมคุณโม
ใช่
คุณโมเอาเป็นอะไรอ่ะ
ทูโทน
ทูโทนเหรอ ตอนนี้เราอยู่ ในเมืองนะคะ แล้วก็อยู่ในหมู่บ้าน เรามาตามหาร้านชีสเค้กในตำนาน ชื่อว่าร้านคุณใหญ่ จริงๆก็เหมือนจะยากแต่ก็ไม่ยากนะ
อืม
เพราะว่าเราทำการบ้านมาแล้ว
โอเค
ใช่ค่ะ
อ๋อสั่ง
ไปเราเข้าไปเลยค่ะ
เลย สั่ง
วันนี้ปิดร้านแล้วเหรอคะ
พี่มีธุระ
อ๋อ ขอโทษค่ะน้องมี
ไม่เป็นไรพี่ขอโทษเราสิ
<laughs>
เหลืออีกกล่องเดียวไปไหม
อุ้ยเอาค่ะ โชคดีมากที่เราแวะเข้าไปแบบเร็วเร็วด่วนนรกมากเลยนะ คือตอนถ่ายอยู่เมื่อกี้แล้วพี่เจ้าของบ้านเขาก็เปิดประตูมา เพราะว่าเขาจะไปธุระ เราก็เลยรีบเข้าไปอ่ะ นี่ เดี๋ยวจะให้ดู สรุปว่าปกติเขาเปิด 8 โมงเช้าถึงบ่าย 2 ตอนนี้เพิ่ง 11 โมงกว่า แต่ของหมดแล้ว โชคดีที่เหลือชีสเค้กอีก1กล่อง นี่ ชีสเค้กเขาเป็นแบบโรยน้ำตาลด้วยนะ <laughs> เดี๋ยวเราจะลองกินกันเนาะ แล้วก็โชคดีได้เค้กฝอยทองมาด้วย ฝอยทองสีเขียว แปลกมากเลยอะสีเขียว
อืมครับเลย
เพราะฉะนั้นแล้วอะใครที่จะมาแล้วจะมาตามรอยนะ โทรมาก่อน เดี๋ยวถ้าไม่ลืมจะขึ้นเบอร์ไว้ให้ โทรมาถามเขาก่อนว่าเขาเปิดไหมหรือว่าเขามีธุระไหม อย่างวันนี้คือเขามีธุระแล้วเขาเหลือเค้กน้อยมาก ขนาดเราบอกว่าเราจะมาซื้อพรุ่งนี้อีกรอบนึงเขายังบอกว่าเขาไม่รับปากเลยว่าเราจะได้อะไรไปบ้าง เพราะตอนนี้เรายังขาด butter cake ที่เราได้ข่าวมาว่ามันอร่อย ถ้าเกิดพรุ่งนี้เรามาได้ ก็เดี๋ยวเราจะพามาชิมอีกรอบนึงนะ นี่ ชีสเค้ก อ่ะ ลองดูเลย เขาแปะชีสเค้กเขาใส่น้ำตาลนะ
พี่ชอบน้ำตาลแบบเป็นเกล็ดเนี่ย ข้างบนหวานข้างล่างเค็มเลย
เหมือนกิน
เค้กนุ่ม เค้กเหมือนกินชิฟฟ่อน เหมือนไหม
แต่เค้กเขาดึงมากเลยนะ
อืม
อร่อยนะ เนาะ อร่อย แต่จริงๆแล้ว ชีสเค้กเนี่ยต้องทางคุณรณชัยเขา ส่วนของติวชอบ butter ซึ่งวันนี้ไม่มี พี่เขาดูรีบมาก รีบไปธุระอะไรเงี้ย เขาเลยไม่ได้ทำ butter เราก็จะมาลุ้นกันว่าพรุ่งนี้ จะมี butter หรือเปล่า แต่เรามีเค้กฝอยทองซึ่งน่ากินมากเลย อยากกินเค้กฝอยทองทำไงดี นะคะ คือแบบอันเนี้ย ชอบมากเลยอ่ะ คือเขาอะเอาฝอยทองโรยอยู่บน ตัวชีสเค้ก ซึ่งที่บอกว่าชอบเพราะอะไร เพราะเมื่อกี้เรากินชีสเค้ก signature ของที่ร้านไปใช่ป่ะ แล้วเราบอกว่าเราไม่ชอบน้ำตาล แต่ว่าอันเนี้ยคือไม่ได้มีน้ำตาล แล้วก็เป็นเนื้อเค้กแบบเดียวกันเลยอ่ะ คือแบบอร่อยมากเลยอ่ะ
เบอร์ติดต่อ
037-320-037 บอกก่อนเลยนะคะว่าร้านนี้ไม่รับประกันอะไรทั้งสิ้น ไม่รับประกันว่าวันนี้จะมีเค้กอะไร แต่ว่าหลักๆของเขาคือ ชีสเค้กตัวนี้แหละ เนี่ยคือหลักๆที่เขาทำ มาตลอดหลายสิบปี แล้วก็ตัวเสริมก็จะมีพวกบราวนี่ มีเค้กฝอยทอง มี butter cake แต่เขาอันเค้กอื่นๆเขาไม่รับประกันไง แล้วก็มาช้าก็อดนะจ๊ะ วันนี้ก็มีลูกค้าเข้ามานะ แต่ว่าหมดแล้วเพราะว่าเราอะได้กล่องสุดท้ายมาแล้ว เพราะฉะนั้นขอเตือนอีกครั้งนะ ใครจะมา โทรมาก่อน โทรถามเขาก่อน และเขาก็ไม่รับประกันด้วยนะว่าเขาจะรับโทรศัพท์ตลอดเวลา เพราะฉะนั้นไม่มีอะไรแน่นอน
พี่เขามารยาทดี
แบบพี่เขาน่ารักมาก พี่เขาแบบน่ารักมากๆ อัธยาศัยดี นิสัยดี แล้วพี่ก็ชอบพูดว่าอย่าเอาพี่ไปด่านะ มีคนด่าพี่เยอะเลย โถใครนะ มันช่างทำ ขอตัวไปกินเค้กก่อนนะ ฟินมาก โอ้ อันนี้มีอีก พี่เขาทำอันนี้ด้วย มันคืออะไรนะ เขามีคุกกี้ด้วย แล้วก็เขามีตัวเนี้ย เขาเรียกว่าไม่รู้อะ แต่อันเนี้ยมันเป็นโอริโอชาไทย แล้วมีอีกรสชาติหนึ่งที่เป็นสตรอเบอรี่ใช่เป็นคอนเฟก
คอนเฟก อันนี้ก็เป็นคอนเฟกแล้วก็มีคุกกี้เนย
คาราเมล แล้วก็คอนเฟกสตรอเบอรี่ แต่ที่เราเลือกเอามาคือโอริโอชาไทย ยังไม่ได้ลองนะ เพราะว่า ขอฟินกันก่อน ต้องลองเลย บาย ตอนนี้เราอยู่ที่แก่งสามชั้น แก่งสามชั้นมันเป็นเหมือนจะอธิบายยังไงอะเหมือนลำธารแต่เป็นลำธารใหญ่อะเหมือนเป็นแม่น้ำที่เหมือนมีลำธารอยู่ข้างใน เดี๋ยวเราไปดูแล้วจะเข้าใจ มาถึงแล้วจะมีค่าบำรุงสถานที่หรือว่าค่าจอดรถ 20 บาท สบายๆไป ได้ยินเสียงน้ำด้วยนะ เนี่ยแก่งสามชั้น เป็นลำธารเหมือนเป็นลำธารใหญ่อะแล้วก็มีหินอย่างเงี้ย คือบรรยากาศดีมากน้ำแรงด้วยนะ แล้วก็ตามสองฝั่งอ่ะก็จะมีเป็นเหมือนแบบอย่างฝั่งตรงข้ามเนี้ยก็จะเป็นโรงแรม เนี่ย ตั้งแต่ริมน้ำไปอ่ะมันก็จะมีโรงแรมอยู่หลายโรงแรมเลยอ่ะให้เลือก บรรยากาศก็ฟิน หรือไม่คืออย่างถ้าเป็นฝั่งเนี้ยก็จะเป็นเหมือนแบบ มีแก่งให้เด็กๆไปเล่น มีห่วงยางให้เช่า มีเสื้อชูชีพ แล้วก็เนี่ย อย่างร้านตรงเนี้ยก็จะมีเป็นเหมือนร้านอาหาร แล้วก็มีแคร่ให้เช่า เฮ้ย แล้วเขาจะลอยไปถึงไหนอะ อุ้ยมีคนเล่นห่วงยางด้วยอะ
อ๋อ ขึ้นฝั่ง
โอ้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 
อ๋อหลบทางนี้ได้เหรอ
มันดูลำบากอะ แต่ถ้าออกไปกลางน้ำน่าจะไปไกลเหมือนกันนะเนี่ย
เออ
นี่ก็จะเป็นแคร่เอาไว้สำหรับแบบว่าเอาอาหารมานั่งกินได้ คือเขาเก็บค่าแคร่เนี่ยเขาเขียนไว้ว่าเช่า50 บาท อ๋ออย่างตอนนี้ก็มีคนมาเช่าแล้วก็เปิดเพลง เราถามเขาไหมว่าเขาไปล่องแก่งของที่ไหน เอาคนนั้นเขาลอยไม่ได้ปลามา ตกเลย ตอนนี้เราอยู่ที่กลางนาคาเฟ่ จริงๆหน้านี้ก็ไม่ใช่หน้านานะ เดี๋ยวเราไปดูกันว่ามันจะพอมีนาอยู่หรือเปล่าปะ คนเยอะเหมือนกันนะเนี่ยดูรถที่ค่ะนี่มันธรรมดานะ พูดเลยว่าแดดขนาดนี้ น้องไม่ต้องการปลาหรอก เนี่ยอยากได้สีแดง ใช่ป่ะ อ้อมไปจ้ะ อ้อมไป อาหารมาแล้ว วันนี้เราสั่ง 3 อย่าง อยากกินข้าวผัดมาก เราเลยสั่งข้าวผัดมา ง่ายง่าย ข้าวผัดรสชาติดี อร่อย อันนี้เป็นยำกลางนา เป็นชื่อเดียวกันกับ ชื่อของร้านนี้ เพราะร้านนี้ชื่อกลางนาคาเฟ่ ยำกลางนาก็จะใส่อย่างที่เห็นนี่แหละ ชิมน้ำยำก่อนนะ อีกจานหนึ่งที่เราสั่งมา เราก็สั่ง สเต็กหมูพริกไทยดำมา อาหารที่เนี่ยมันจะเป็นอาหารบ้านๆธรรมดาธรรมดานี่แหละจะถามว่ารสชาติใช้ได้ไหม ใช้ได้ แล้วราคาก็คือโอเคเลยไม่แพง งั้นเดี๋ยวเราขอกินข้าวก่อนนะ ร้านอาหารที่เนี่ยคือเราอะสั่งอาหารจ่ายเงินก่อน แล้วเราก็เดินมานั่งรอที่โต๊ะ เขาก็จะมีเลขให้ แล้วพนักงานก็จะมาเดินหาว่าเราอยู่โต๊ะไหนเพื่อมาเสิร์ฟ เพราะฉะนั้น เราก็จะได้บิลอะไรไปหมดเลย อย่างที่บอกไปว่าราคามัน ก็ reasonable price เนาะ ก็คือ อย่างสเต็กหมูก็ 98 บาท ยำก็ 85 คืออาหารแต่ละอย่างอะราคาแบบประมาณอยู่ที่ 100 บวกลบไม่เกิน 20 อะประมาณเนี้ย ใช้ได้ โอเค ใครอยากรู้ว่าเรารู้สึกยังไงที่มากินข้าวกันกลาง แดดเปรี้ยงๆแบบนี้ก็ลองมานะ บ่ายสองครึ่ง กำลังดีเลย <laughs> แดดแรงฆ่าเชื้อโควิดเลย ไฮ ไฮไฮ ตอนนี้เราอยู่ที่อ่างเก็บน้ำวังบอน นี่เปลี่ยนชุดเรียบร้อยเลย ง่ายๆ สบายๆ เดี๋ยวเตรียมเปียกน้ำ เพราะว่าเดี๋ยววันนี้เราจะไปพายคายักกัน ไม่ใช่เรา คุณโมคนเดียว เขานั่งเฉยๆ ไปพายคายัก เพราะว่าที่อ่างเก็บน้ำวังบอนเนี่ยนะ เขามีคายักให้เราพายแล้วก็ ถ้าเราโชคดีนะ เรายังไม่ได้โทรมาเช็คว่ามีน้ำหรือเปล่า เพราะถ้ามีน้ำเนี่ยเราจะได้พายไปเจอน้ำตกด้วย อันนี้เรามาดูอ่างเก็บน้ำมันก่อนนะ นี่คืออ่างเก็บน้ำ ไม่ค่อยมีน้ำนะคุณโม
ใช่
I don't think อันนี้เป็นอีกฝั่งหนึ่งของอ่างเก็บน้ำ เหมือนเราอยู่บนสันเขื่อนเล็กๆนะ ไม่มีอะไรอ่ะเป็นป่าเดี๋ยวเราจะขึ้นไปดูเที่ยวชมธรรมชาติอ่างเก็บน้ำวังบอนที่เราเข้าไปได้เลยเหรอ ฮัมบี้คายักอยู่ตรงนี้ไม่ใช่เหรอ
อืม
ตอนนี้เราจอดรถเรียบร้อยแล้ว สรุปคือน้ำมันไม่ใช่หน้าน้ำมันก็เลยไม่มีน้ำตก แต่คุณรณชัยยืนยันว่าจะพายคายัก เราก็จะลงไปพายคายักกัน ค่ะ ตามมาฮะพายเข้าไปเหรอ นี่เราชอบมากเลยการเก็บเรือของเขาสีสวยมากๆ วันนี้เราพายสีฟ้านะ ไฮไฮ อันนี้เราเป็นแผนกนั่งสบาย ก็ถ่ายวิดีโอเนาะ เราเริ่มต้นพายตอน 4:20 เราจะไปตรงจุดที่เป็นน้ำตกในอ่างเก็บน้ำนี้นะคะ ใครอยากมาแล้วก็มาเจอน้ำตกนะ ให้มาช่วงประมาณสิงหาประมาณนี้นะ เราก็จะได้เห็นน้ำตกในอ่างเก็บน้ำนี้มีน้ำตก3ที่เลยนะ เดี๋ยวจะพาไปดูแต่ละที่ ตอนนี้เราพายมาถึงจุดที่ไกลสุดแล้วนะ แล้วก็น่าจะเป็นจุดที่น้ำตกใหญ่สุดด้วย แต่ว่าไม่มีน้ำ แล้วก็เราจะไปจุดที่2หันหัวเรือโอ้ยถ้ามีน้ำตกมันคงแบบสวยเนาะมีหน้าผาด้วย Oh, I see. The orange tower over there. Right here. Hi. เนี่ยเขาก็ช่วยนะ บันทึกหลักฐานเอาไว้ว่าเขาก็ช่วยพาย
กะถูกปะ
ไม่ถูก
เออ เนี่ยได้เลย
Hi Hi ไปแล้วไปกันต่อนะ ตอนนี้เรามาถึงจุดที่2ที่มีน้ำตก นิ่งสนิท <laughs>
ตกไปหมดแล้ว
ไปแล้วมาอีกทีสิงหาจุดที่3อยู่ตรงไหนอ่ะ จุดที่3น่าจะเป็นจุดเล็กๆอ่ะ น่าจะไปข้างหน้าตู้นไปพายต่อเดี๋ยวเราไปดูกันเอาจริงๆเราไม่รู้ว่า <laughs> น้ำตกตรงที่ที่3มันอยู่ไหนอ่ะ ถ้าไม่เป็นตรงนี้นะ ที่มีต้นไม้มีก้อนหินนี้ก็ต้องเป็นตรงนู้น เห็นปะที่มันเป็นแอ่งๆลงไปนิดนึงอ่ะ แล้วเราตัดสินใจว่าเราจะไม่พายไป เราจะพายกลับไปแล้ว กลับไปที่คืนเรือ คือจะบอกว่าทั้งอ่างเก็บน้ำเนี้ย มีคายักอยู่ลำเดียว <laughs> พายกันอยู่2คน มันเงียบแบบเงียบเงียบอ่ะ คือต่อให้มีเสียงนกนะ แต่มันเงียบจนดูวังเวงอ่ะ ช่วง พระอาทิตย์ตกหน้าสวยนะมองเนี้ย
อืม ใช่
สนุกดีอ่ะ บรรยากาศดี น้ำนิ่งน่ากลัวไปนิดนึง แต่ก็ถือว่าโอเคนะ
ไปไหนต่อ
กลับโรงแรมเถอะ จริงๆวันนี้เราก็ตะลอนกันหลายที่เหมือนกันนะ เดี๋ยว เราก็จะ ไปพักแป๊บนึงแล้วเราก็จะไปหาข้าวเย็นกินกัน ก็อ่างเก็บน้ำที่นี่นะคะ โดยรวมแล้วคือ เปิด 8 โมง ปิด 6 โมง แต่ว่า ถ้าจะเช่าเรือคายักเนี่ย ควรจะเช่าก่อน 4 โมงเย็น เพราะว่าเนี่ยอย่างตอนนี้เราคืนเรือเขาปุ๊บ 5:15 เนี่ยคือเขาปิดแหละ แล้วก็ ค่าเช่าคนละ 50 บาทต่อ 1 ชั่วโมง ก็คือเรือ 1 ลำนั่งได้ 2 คน ก็เท่ากับลำละ 100 1 ชั่วโมง ถือว่าถูกมาก บรรยากาศดี จะมาตอนไม่มีน้ำ หรือมีน้ำ มันก็ได้บรรยากาศที่ดีทั้งคู่นะ เพียงแต่ถ้ามากันแค่2 คนเงี้ย <laughs> มันก็วังเวงนิดนึง แต่โดยรวมแล้วถือว่าโอเคเนาะ นกเยอะด้วย สงบด้วย ใครว่าง แวะมานครนายกแล้วก็มาพักที่นี่ได้นะ จริงๆที่นี่เขามีลานให้กางเต็นท์นะ แต่ก็ไม่ได้สะดวกสบาย สักเท่าไหร่ ร้านค้าร้านอาหารมีห้องน้ำมี หันไปดูห้องน้ำหน่อย <laughs> แต่เป็นเราเราก็ไม่กล้าเข้าอ่ะ เพราะว่าเขาคงเก็บมานาน เอาเป็นว่าทริปนี้ ใครชื่นชอบอ่างเก็บน้ำชอบการพายคายักบรรยากาศดีๆก็ มาได้นะคะ อ่างเก็บน้ำวังบอน นครนายก บ๊ายบาย โอ้หาตรงนี้สวยอ่ะ